วิธีทำให้แฟนสนใจคุณมากขึ้น สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำ วันนี้นะครับการที่เขาไม่สนใจคุณนะครับแสดงว่าวันนี้คุณไม่สามารถที่ตอบสนองความอยากของเขาได้บางสิ่งบางอย่างครับความรักคือความอยากนะครับอย่าไปคิดว่าความรักคือโชคชะตาพรหมลิขิตนะครับไม่มีจริงนะครับ อาจจะมีช่วงต้นนะครับที่โอเคอาจจะ เข้ามาเจอกันได้นะครับแต่ว่าการที่จะอยู่ด้วยกันยาวนานเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องดวงไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคชะตานะครับมันเกี่ยวกับเรื่องกรรมครับกรรมก็คือการกระทำนะครับกรรมไม่ใช่อะไรที่งอกมานะครับคุณจะต้องทำนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับดังนั้นนะครับวันนี้คุณบริหารความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ คุณยังพูดจาเพราะๆกันอยู่ไหมคุณยังเห็นอกเห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งกันอยู่ไหมนะครับวันนี้คุณรูปร่างหน้าตาคุณเป็นยังไงครับ คุณยังหล่อยังสวยหุ่นดีเหมือนเดิมไหมนะครับคุณยังรวยชีวิตดีเหมือนเดิมไหมครับหรือว่าวันนี้นะครับคุณปล่อยตัวจนคุณพังแล้วนะครับ พูดจาก็เปิดปากมาทีก็เหมือนกับเอาขยะ ออกไปนะครับให้คนอื่นเขาได้เหม็นนะครับเห็นแฟนคุณเป็นถังขยะทางอารมณ์นะครับจะระบายอารมณ์กับแฟนคุณยังไงก็ได้นะครับแบบนี้เขาไม่มีทางสนใจครับปล่อยตัวชีวิตก็ไม่พัฒนาวันๆก็ไม่ทำอะไรนะครับดูซีรีส์หรือไม่ก็เล่นเกมนะครับชีวิตไม่พัฒนานะครับใครอยากจะสนใจคุณนะครับอยากจะให้คนสนใจนะครับคุณจะต้องทำตัวให้มันน่าสนใจก่อนนะครับคุณไม่มีทางที่จะไปเรียกร้องใครนะครับให้ทำตามใจคุณนะครับแม้แต่พ่อแม่คุณเองนะครับเขายังบังคับคุณไม่ได้เลยนะครับแล้วคุณจะไปบังคับคนอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับวิธีการนะครับคือไม่ใช่บังคับเขาให้สนใจคุณแต่วิธีการคุณต้องกลับมานะครับโฟกัสที่ตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับให้เป็นที่น่าสนใจครับนั่นคือวิธีการครับถ้าคุณไปไล่ตื้อไล่ง้อขอให้เขาสนใจคุณนะครับวันนี้สมมุติว่ามีคนเอาสินค้าชิ้นหนึ่งมาขายให้คุณนะแต่ว่าสินค้าชิ้นนี้คุณแบบว่าเห็นแล้วโคตรไม่อยากได้เลยราคาแม่งก็แพงแล้วก็สินค้าก็ห่วยๆแตกๆนะครับคุณก็ไม่ได้อยากได้อะไรนะครับ ถามว่าคุณจะซื้อไหมเขาตื้อตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคุณก็ไม่ซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าที่คุณเห็นแล้วว่ามันมีคุณค่านะครับเห็นแล้วนะครับมันตอบสนองความอยากของคุณนะครับ เขาไม่ต้องมาอ้อนวอนหรอกครับคุณแค่เห็นออนไลน์อ่ะคุณก็ โอนเงินสั่งซื้อให้เขาแล้วนะครับทั้งที่ไม่รู้เลยยังไม่เคยเห็นของจริงเลยคุณก็ซื้อแล้วนะครับคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะส่งของให้คุณหรือไม่คุณก็ซื้อนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันตอบสนองความอยากคุณได้ไงนะครับ สินค้าเนี่ยนะครับมันเป็นที่น่าสนใจของคุณนะครับเหมือนกันครับวันนี้คุณเป็นสินค้าตัวไหนครับตัวที่มันไม่มีค่าไม่มีใครน่าสนใจเป็นสินค้าห่วยๆแตกๆนะครับเอามาใช้สองทีก็พังแล้วหรือเป็นสินค้าคุณภาพแบบ Hermes ที่ต้องแม้จะจ่ายเงินเป็นล้านแต่ก็ต้องรอกันเป็นหลายเดือนนะครับไม่ใช่เข้าไปซื้อได้ทันทีทำไมคนยังซื้อคนยังรอนะครับเพราะมันเป็นสินค้าที่น่าสนใจเป็นสินค้าที่มีคุณภาพวันนี้ตัวคุณนะครับมีคุณภาพหรือยังน่าสนใจหรือยังครับไปพัฒนานะครับ สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะครับคุณแนะนำมาลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักคุณแล้วก็เสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้นะครับจะทำให้เขาขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาจะฆ่าตัวตายครับถ้าความสัมพันธ์เสื่อมหรือไม่ชัดเจนนะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งนะครับรีบมาลงด่วนครับเพราะอีกสักพักเขาจะนะครับหายจากชีวิตคุณถาวรแน่นอนนะครับไปตลอดชีวิตครับคุณก็จะไม่เห็นหน้าคนที่คุณรักไปอีกตลอดชีวิตครับ ครูไม่ได้ขายคลาสครับครูกำลังขายคนที่คุณรักให้ตัวเองคุณไม่ได้ซื้อคลาสแต่คุณกำลังซื้อคนที่คุณรักให้ตัวเองครับถ้าใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ